ค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาเราจะมาแยกฮกหลงนะคะ
ชื่อฮกหลงเหรอคะ
ใช่ฮกหลงใบงามค่ะ ได้จากการผ่า
ฝึกผ่านานยังคะ
เนี่ยค่ะ พอเราผ่าไว้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเรามันก็จะงอก แล้วเราก็จะมาแยกใส่กระถางเล็กไว้
กระถางเล็กนะคะ
ก็เหมือนผ่าคลอดครับทุกคน
นี่เลย นี่คือต้นแรกฮกหลงต้นที่หนึ่ง
มันมีทั้งหมดเจ็ดหัวใช่ไหมคะหมามานิน
ไม่รู้ค่ะ ต้องค่อยๆดูไป ต้นที่สอง ต้นที่สองของเรา
นี่นะคะ ต้นที่สองนะคะ
มาดูต้นที่สาม
ต้นที่สาม
นี่คือต้นที่สาม
ต้นฮกหลง
บอนสีฮกหลงได้สามต้นแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่ต้นนะคะ
หมามานินคะ
นี่คือต้นที่สี่ต้นที่สี่นี่คือกระถางที่ห้ากระถางที่ห้าจะเล็กนิดนึงค่ะ
เล็กมากเลยทุกคน น้องเล็กมากเลย
นั้น
นี่คือกระถางที่ห้า
นั้น นั้น นั้นตัวนี้จิ๋วมาก มาม่านิน
โอ้ต้นนี้เล็กมาก
กระถางที่หกค่ะ
ฮกหลงบอนสีนะคะ
ใบสวยไหม
สวยค่ะ ตอนเล็กๆมันก็จะเป็นใบแบบเขียวๆอือๆแบบนี้ใช่ไหมคะ พอเริ่มโตมันก็จะกลายเป็นใบสีชมพูแบบนี้เหรอคะ
มันก็จะกัดสีเป็นสีชมพูสวยงาม
อ๋อ
เรียบร้อยค่ะ วันนี้เรามาแยกฮกหลงออกจากต้นแม่นะคะ ได้มาเจ็ดต้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
นี่นะคะคือฮกหลง
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ